อ่ะคุยกันไหม
ได้
แล้วแต่บอสเลยบอสบอสสั่งให้หนูทำอะไรหนูก็จะทำอะไร
ไปเลยก็ได้ ไปเลยก็ได้
อ่ะ
ต่อไปคือ
ยังไงครับบอส
ความหอมครับ
ครับ
ความหอมที่แบบ
เอาบอสหยิบไป
หอมที่มันแบบว่า บรรยายผ่านกลิ่นความรู้สึกผ่านกลิ่น
เออ
นี่เลย
เอานี้ออกก่อน
เวลาที่เราต้องอยู่ใกล้ๆใครสักคนเราต้องมี
เอาอย่างนี้ ผมถามก่อนว่า ข้างหน้าเนี่ยคือน้ำหอมยี่ห้ออะไร
ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
ก็บางคนรู้จักสมมติถามก่อนเม้นเข้ามาก่อนน้ำหอมอยู่หน้าจอตอนนี้คือยี่ห้ออะไร
บอกเลย ทุกคนรู้จักอยู่
และพรีเซนเตอร์เป็นใครหูจากบอ หูจากบออาเมนเข้ามา น้ำหอมยี่ห้ออะไรครับ
ทุกคนรู้จักอยู่แล้วบอกเลย
อ่ะตอนนี้ทุกคนเม้นกันรัวๆเลยนะครับทุกคน
เมื่อนี้คอยอุตส่าห์ไปคว้าราคาแบบว่า ราคาแบบพิเศษพิเศษบีบคอสุดๆพี่น้อง อย่างว่าคากบอเน่ขอราคาแบบพิเศษ คุณทรายไปไหนคุณทรายฝากถึงพี่ทรายแล้วนะครับคิดถึงมากไม่เห็นหน้าเห็นตานานมาก
เออ
มาแล้วจ้า
มาแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
พูดถึงพี่สายพี่สายก็มาเลยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ค่ะ
พี่ทรายสวัสดีครับทำไมวันนี้ไม่มาหาน้องเลยอ่ะ
สวัสดีน้องเบย์ด้วย
ช่วยผู้ชายสวัสดีค่ะ
ก็คือมีงาน งานโรงเรียนลูกสาว
อ๋อ
ไปไม่ทันค่ะไกลมากอยู่บางนาค่ะตอนนี้
ค่ะ อ๋อ มาไม่ทัน
ใช่แต่ว่าจะบอกว่าตัวไม่ไป แต่ว่าวันนี้มีคูปองพิเศษนะคะ ที่ทำ
ค่ะ
อุ๊ย sorry
ไปให้น้องสองคน เฉพาะในไลฟ์นี้ด้วย ใช่ค่ะ
อืม
อ่านะคะ ซื้อที่อื่นจะอีกราคาหนึ่งแต่ว่าถ้าใครซื้อตอนนี้นะคะ
ครับ
ที่ช่องของผู้ใหญ่บ้านกับน้องเบสเนี่ยคือราคาพิเศษแล้วจะบอกว่า
ครับ ครับ
น้ำหอมที่พี่สายเอาไปให้วันนี้เป็นน้ำหอมรุ่นที่เป็น best seller ของมาดามฟินแล้วก็เราไม่เคยลดราคามาก่อนอันนี้ครั้งแรก
ครับผม ครับผม
โอ
อ่า
้
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่ลดให้พวกเราเลยเหรอคะ อุ้ย
ลดเลยค่ะ แล้วก็มีคูปอง support ปล่อยมาแล้วนะคะ ตอนนี้สามารถกดตะกร้าได้เลยค่ะ
เฮ้ย ไอ้เวลาก็เป็นนึงนะ อย่าเพิ่งนะ
นะครับ
ให้หา
พี่ทราย
ตอนนี้เหมือนตะกร้าไม่ขึ้น
ยังขายเรียบร้อยแล้ว
พี่ทรายเหมือนจะรีบไปไหนนะครับสักครู่นะฮะพี่ทราย
เอาตะกร้ายังไม่ขึ้นตะกร้ายังไม่ขึ้นแป๊บนึงเมื่อกี้ขึ้นแล้วหลุดแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ
รอตะกร้าแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะมาแล้วจ้าพี่สายมาแล้วครับ
เอามาแล้ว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 
ได
พี่ทราย
้
โอเค
ขา
มา
อ่าโอเคตะกร้ามาแล้วใช่ปะ
มาแล้วมาแล้ว
ตะกร้ามาแล้ว
โอเค
มาแล้วครับ
มาแล้ว
มา
ใช่ค่ะ กินกินขายดีจะเป็นสีแดงกับสีดำนะคะฟิน
ครับผม
in Love แล้วก็ฟิน in Black ค่ะ
นี่
ใช่ค่ะ นี่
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 อ่า นี่ใช่
ฟินเลิฟและฟินแบ็ค
ค่ะขนาด ใช่ค่ะ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ อันนี้คือติดทนแน่นอน ใครที่ชอบกลิ่นน้ำหอมแบบ พุ่งๆนะคะ ติดทนทั้งวันนะคะ กิจกรรมเยอะนะคะ ตอนเช้าต้องไปทำงาน
เฮ้ย
ตอนกลางคืนกลับมาตีหนึ่งตีสองกลิ่นยังอยู่ก็คือสองกลิ่นนี้ได้เลยค่ะ
ฉีดเลยปะเออ ดำแดง
ดำสีดำสีแดงค่ะ
สีดำสีแดง
นะคะ
วันนี้ราคาพิเศษเลยตะกร้าขึ้นแล้วนะครับทุกคน
ใช่ วันนี้ราคาพิเศษ
อืม
ใช่ ปกติอ่ะเราขายมาสิบสอง
เอามา กินนะ
ปี ค่ะ คู่นี้คือ
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้กดได้ต่ำกว่า เก้าเก้าเก้า
หอมมาก
นะคะ ให้เช็คตะกร้าได้เลยค่ะได้เท่าไหร่พิมพ์มาได้เลยค่ะ นี่
อืม
นี่
ตอนนี้ตะกร้าขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
หอมมากค่ะ
อุ้ย
อันนี้คือรีวิวแน่นมาก
เธอต้องดมดมสีดำ
ไหนไหนเอา black มาลง
บอก
ใช่ค่ะ
หอมมากค่ะ
เขาดมมือกันด้วยอ่ะเขา test จริง
ผู้ใหญ่บ้านชอบกินไหนผู้ใหญ่บ้าน Fin in Black แหละเพราะว่าตัวเองเคยเป็นพรีเซนเตอร์กลิ่นนี้
หนูชอบสีแดงค่ะ
อ่า น้องเบสนะคะก็คือสีแดงอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบดูเป็นผู้หญิงที่แบบพูดเก่งดูแบบขี้อ้อนดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลิ่น
ฟิน love ฟิน in love
อืม
เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายค่ะ ใช้ได้ถูกใช้ได้ทุกวัน everyday look ได้เลย
ฉันชอบสีดำ
แล้วกลิ่นติดทนมากตัวนี้
ฟิน in black บิ๊กบิ๊กชอบสีดำ
เธอต้องเอาเธอต้องเธอต้องเอาสีแดง
บิ๊กชอบสีอะไร
สีดำ
คือจริงๆแล้วผมอ่ะชอบสีดำ
สีดำก็คือใครที่แบบปาร์ตี้บ่อยๆกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไป Fin in Black ได้เลย
อ๋อ แต่จริงๆผมไม่ค่อยชอบปาร์ตี้แต่ผมชอบผมชอบสีดำนะครับผมเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระ
แต่บิ๊ก
บิ๊ก
พี่ทรายอย่าพูดอย่างนั้นดิครับเดี๋ยวผมจะโดน
บิ๊ก
และตอนนี้คุณชายครับ
บิ๊ก
วันนี้
สี่แสนแล้วจ้า
โอ้
โอ้ยเร็วๆคุณชาย
อะไรนะ
ต้องบอกว่าเราไม่ได้มีให้แค่เป็นขวดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรามีแบบเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรซอง
อ๋อหมายถึงว่าสั่งอันนี้ หมายถึงว่าถ้าเกิดสั่งวันนี้ได้อันนี้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ได้ซองไป
อ๋
ใช่ค่ะ
ด้วย
อ
อันนี้คือเป็น
อ๋อจริงอ่ะ
เป็นโลชั่นน้ำหอม
เป็นโลชั่นค่ะ ใช
ขอขอล่องแกะดู
น้องเบสก็คือว่าช่วงเนี้ยหน้าหนาวแล้วใช่ไหมก็คือผิวเราอะค่ะจะแห้ง
อยากทาไหม สีอะไร สีให้ไหม
ผิวผิวลูกค้าจะแห้งก็คือแถม
อ่ะเธอเอาสีน้ำเงิน
สีส้ม
โลชั่นไปให้ด้วย
ฉันเอาสีส้ม
ใช่
ก็คือสั่งวันนี้สั่งวันนี้ได้นี่ด้วยนะครับผมโลชั่นน้ำหอมด้วยนะครับจากมาดามฟิน
นี่ อ๋อ
ก็คือให้ไปเลย
ใช่สี่ชิ้น
เขา
สี่กลิ่นค่ะ
เขาบอกว่าเป็น body lotion men collection คือของของผู้ชาย
อ่า
อ่า ไปค่ะ
อ๋อ เป็นน้ำหอมชายรุ่นนี้
ใช่
ค่ะ
ในตะกร้าก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเป็นโลชั่น
อันนี้ขนาดพกพาเหรอพี่
อันนี้น้ำหอม อันนี้เป็นโลชั่น
ใช่
ผมก็จะ
แบบซอง
ฉีดแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ
อุ๊ยมา
โลชั่นเราจะคะไปให้นะคะ
อ๋อครับไปได้
ค่ะไปให้
ได้กี่ชิ้นครับพี่
ได้สี่กลิ่นค่ะ
ได้สี่ชิ้นต่อหนึ่งออเดอร์ต่อหนึ่งตะกร้าออเดอร์เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดู ลองลองลอง
อุ้ยอันนี้เขา
ก็คือ
ดม
ลองการ
ช่วงนี้หน้า
ดมเป็นชิ้น
แชร์
หนาวค่ะ
แบบนี้
ก็คือแถมเป็นโลชั่นให้ลูกค้าเลย
บอสบอสลองให้ อุ้ย
อ่า
ก่อนจะฉีด
อุ้ยหอมอ่ะแกะให้หน่อยแกะไม่ออก
แล้วก็ฉีกอันนี้มาแล้วฉีก
ทาโลชั่นก่อน
แกะถือข้างบ่นี่
นะคะ
ถูกทาง
มันบ่ถือทาง
ถูกแล้ว
ถือ
อุ้ยแม้กระทั่งแกะเขายังมีการแนะนำกัน
ได้ไปหกชิ้นนะคะวันนี้ลูกค้าได้หก
อ่ะ
อุ้ยหอมอ่ะ
ชิ้น
มาเอา
บิ๊ก
สีน้ำเงิน
ลอง
นะครับจะเป็นการเทให้
ก็หอม
ใช่
เบสเฮ้ย
เอามันนี้มันอันนี้มันโดนอะไรแล้วมันหอม
มาโดนน้ำหอมอันนี้นี่ค่ะนี่
อ่ะ
พี่สายมันฟินสมชื่อจริงๆพี่ภาพตรงหน้าเนี่ย
อะไรนะคะ
ฟินมาก
ฟิน
นี
วันนี้ฟินไหม
่
นี
คะ
่
ลูกค้าก็น่าจะฟินนะวันนี้
เอ้
คือมัน
ย
อุ้ยอันนี้ก็หอมอันนี้หอม
หอมมากจริงๆ
อันนี้หอม
คือมันหอมอันนี้สีอะไรที่สี
อันนี้หอมอันนี้หอม
ใช่
ส้มปะ
สีส้ม
ทุกทุกคนแต่กดตะกร้าได้เลยนะ
คนละ feel
วันนี้ราคาพิเศษมากนะคะ
อันนี้มันจะนุ่ม สีน้ำเงินมันจะนุ่มสีส้มมันจะแบบฟุ้งกว่า
อืม อืม
ทุกคนถ้าฟินรีบกด
หอมมาก
เพราะมันเป็น bright ไง
ตะกร้าตอนนี้ทุกคนมองความฟินกับภาพข้างหน้ากดตะกร้าได้เลย
จริงๆจริงๆแล้ว
ใช่
จะห้าแสนแล้ว
จะห้าพันแล้จ้า เร็วๆทุกคนช่วยกันครึ่งล้านมาแล้วนะครับทุก
แล้วไม่ใช่
อะไร
คน
แค่กลิ่นดี
นะ
คือเนื้อครีมดีด้วย
ใช่
มันนุ่ม มันทำให้มือนุ่มขึ้นน่ะ
ใช่ เป็นเป็นโลชั่นน้ำหอมค่ะ แล้วก็บำรุงผิวด้วยกันแดดได้ด้วยนะ
อ่า
กัน
คะ
ใครใครกดวันนี้คือได้อันนี้ครับไปสี่
ห้าแสนแล้ว
นี่
เร็วๆทุกคนไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับ
เท่าไหร่นะบิ๊ก
ได้ไปสี่ซอง
ได้สี่ซองคลากลิ่นให้เนาะก็คือคลาให้เลยสามารถสามารถแบบว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปลองเปิดกล่องเลยว่าคุณจะได้กลิ่นไหนแต่จริงๆแล้วหอมทุกกลิ่นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแบบว่าย่อมาจากตัวตัวน้ำหอมเนาะซึ่งสามารถ
ตัวน้ำหอมเขาย่อจากตัวนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าชอบกลิ่นไหนก็สามารถไปเล่นหอมกลิ่นนั้นได้เลยเหมือนกัน
ถูกต้อง
อ่ามัน
ใช่
ครับ
มีหลายกลิ่น
ก็คือเวลาเวลาที่ฉีดจะก่อนฉีดน้ำหอมอะค่ะบอกเคล็ดลับนิดนึงว่า
คุ้มมาก
หลาย
เวลาอาบน้ำเสร็จแล้วทาโลชั่นก่อนนะคะแล้วก็ฉีดน้ำหอมตามจะทำให้กลิ่นน้ำหอมอะทนอยู่ที่ผิวเรานานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ ครับ
อ่า
นะคะแล้วก็บำรุงผิวไปได้ด้วยค่ะ
แล้วน้ำหอมมาดามฟินคือหอมนานมากทุกคนบอกเลยว่า
ใช่
ก็
ค่ะ
คือตั้งแต่ใช้มาคือหอมแบบทั้งวันน่ะ
หนูอยู่กับมาดามฟิน
ทั้งวันติดทนแน่นหนึบค่ะ
คุณทรายหนูอยู่กับมาดามฟินมาตั้งแต่เข้าวงการอ่ะ
ค่ะ
อื
ปีแรกหนูจำได้
ม
ใช่เลยค่ะ
ไหน ใช
เจอตั้งแต่เข้าวงการอายุยี่สิบ
่ โอ้ใช่ใช่ยาวนานมากอะ
มาดามฟินเลยนี่นา
ผมก็อยู่กับมาดามฟินมาก่อนครับ
ใช่ตั้งแต่อายุยี่สิบอ่ะ
พี่ก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะขอไปไลฟ์ด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่
ใช่ ได้ครับ
โอ้ยเชิญได้เลยนะครับพี่สาย
คิดถึงมากไม่เจอหน้าพี่ชายนานมาก
ไม่ทันจริงๆใช่ค่ะ
ยินดีค่ะ
สองขวดเก้าเก้าเก้าลูกค้ากดได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เนาะ
มีคน
เลิ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเท่าไหร่นะ
ศ ฮะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า
มาก
ใช่ค่ะ
จะ
คุ้มมากมีคนกดเจ็ดเจ็ดร้อย
ทุกคนต้องรีบนะครับตอนนี้เหลือสี่นาทีครึ่งแล้วนะ
เฉพาะในไลน์นะคะราคาเฉพาะใน
เพิ่ง
เฉพาะในไลฟ์นี้นะคะทุกคน
ไลฟ์สดนะคะ
ใช่
ไม่ได้แล้วค่ะ
เพิ่งขายไปเมื่อเช้าคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะในรายการที่ไปออก
ก็คือ กดเลยครับพี่น้อง
โหนกระแสแฉก็คือเก้า
อยากลอง
เลิ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แกลม
ศแกมไหม
เลย
อยากลองอันแกลม
นะคะ
แกลมนี่คือ
ตอนนี้ตอนนี้มีคนบอกตะกร้าหายนะครับจริงๆอ่ะอ่าเข้าออกใหม่ได้
เก้าหายเลย
ใช่
นะพอเข้าใหม่มันมีตะกร้า
กดซ้ายมือกดซ้ายมือก็ได้
กดตรงรูปตะกร้านะทุกคนตะกร้าไม่หาย
มีตะกร้าอยู่นะครับทุกคน
มาครับเอาตอนนี้เอาตรงศอกมาเถอะเปลี่ยน
ได้ราคาดีมาก
มีตะกร้าอยู่นะครับ
เปลี่ยนที่ใหม่ไหมมันจะใกล้กันไปปะ
เดี๋ยวดู
อันนี้แกลม
ทุกคนแต่ว่ารับรับประกันว่าหาราคานี้ที่ไหนไม่ได้
มาดามฟินแกลม
ไม่บิ๊กบิ๊กจะทายเยอะไปหรือเปล่า
แน่นอนค่ะแล้วแถมโลชั่นไปเลยสี่กลิ่น
ไป
ค่ะ
เปล่าหนูอยากดมเองหนูอยากลอง
แล้วครับ เขา
โอเค
แล้วพี่จะมา
พี่ชายครับพี่ชาย
ไม่แล้วพี่บวยจะมาทักอะไรตอนเขากำลังจะทางงง
เออเขากำลังถ่ายอยู่ถ้าวันนี้คนกดเยอะเราจะมีโอกาส
พี่
อุ้ยหอมมาก
ที่ให้เขาถ่ายพรีเซนเตอร์คู่กันได้ไหมเนี่ยพี่อุ้ย
หอมไหม
หอมมาก
หอมอุ้ยหอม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 
หอมมากแกลมก็หอมสีชมพูอ่ะ
คือ
อ่ะ
อ่อนจะอ่อนลงอีกจะอ่อนลง soft ลงอีก
หกแสนละ
soft ลงอีก
อาจจะ
อันนี้
น้องบิ๊ก
หกแสน
แกลมจริง
น้องเบสจะไลฟ์
แล้วนะ
มันดูแกลมแก
ใช่
อีกไหมเนี่ย
ลมดูเหมือนลูกคุณหนู
จะมีไลฟ์อีกบ่อยๆไหมคะ
มีครับผมมี
แล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะฝากด้วยนะคะ
ได้ ให้แฟนๆหายคิดถึง
หนูอยากมา
จะไลฟ์จนกว่าพี่ทรายจะมาเองนะฮะ
อ่าพี่ชายต้องมาแล้วนะครับ
ไปสิเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปค่ะเคลียร์งานแล้วไปเลยรอบหน้านะคะ
อืม
หลัง
เร็วๆครับตอนนี้จะขึ้นจะขึ้นหกแล้วหกแสนแล้ว
ได้
แต่แล้ว
โอ้ไวมาก
เท่าไหร่นะน้องบิ๊ก
เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับ ทุกคนรีบกดกันได้เลย
แสนเลยเหรอ
ค่ะ ได้น้ำหอมขวดใหญ่ สามสิบมิลลิลิตร สอง
แก
อืม
ขวดนะคะแล้วก็ครีมซองสี่ซองค่ะ
มเหมือนกัน อ๋อ อันนี้คือแกมมิลไงอันนี้คือแกมบีเลิฟอยากลองอันนี้
ใช่ ใช่อ่ามาเลยครับคุณเดี๋ยวลองทุกกลิ่นเลย
ค่ะ ค่ะ
อุ้ย
ผมก็จะให้ลองทุกกลิ่นนะครับ
มันเป็นเรื่องราวดีๆนะการลองทุกกลิ่นอ่ะ
ขอน้ำหอมสักสามชั่วโมงได้ไหมฮะเราจะได้ลองนาน
อะไรนะ
ชอบ หนูเป็นคนที่แบบชอบอะไรหอมๆชอบฉีด
ๆคุณจะจุดไหนดีครับทีนี้
อ่าตรงไหนดีที่
น้ำหอม
เอาฝั่งไหนดีเอ่ย
ยังไม่โดน
อ่ะตรงไหนตรงไหนที่ยังไม่โดน
หัวไหล่ได้ไหมหัวไหล่
อันนี้นี่
เอ็มดูไปแล้วตรงนี้ตรงนี้ไหม
ตรงไหนโดนแล้ว
ตรงนี้อ่ะตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้
อ่ะตรง
อันนี้แกลมบีเลิฟ นี
นี่
อ่าใช่อันนี้แกมของพี่อ้ำเนาะ
่ นะคะ โอ้ยของพี่อ้ำ
ค่ะ
ใช่ครับพี่อ้ำ
ของพี่อ้ำค่ะรุ่นนี้พี่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์นะคะแกลม
เฮ้ย บ้านดูสิมา
วาสนา
เดี๋ยวพูดอันนี้ให้ให้พี่ชายหน่อย
เฮ้ย อันนี้ก็หอม
อืม
พูดพูดกลิ่นให้หน่อยค่ะ
อ่ะ อืม
ฝากพี่บิ๊กดมแต่ละกลิ่นให้หน่อย แต่ละกลิ่นเลยค่ะ
มา
คลาสสิก
กินผู้ชายเนาะ
อ่ะของผู้ชายบ้าง
คลาสสิกจะเอาคลาสสิก อ่ะคลาสสิกก่อนก็ได้ค่ะ คลาสสิกด
เบอร์พี่น้องคอยหาก่อนคลาสสิก
คลาสสิกดำ
เนี่ยค่ะเนี่ยนั่นนั่นเลยค่ะ
ด่า อันนี้กลิ่นผู้ชาย
ดำสีแดง
ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ
ก็คือผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าถ้ากลางคืนจะเท่มากอย่างที่บอกคือ ไม่ต้องบอกก็จำได้เพราะเราพูดอย่างนี้มานานแล้วนะครับผมกลิ่นสีดำคือผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ผู้ชายที่แบบว่า
หอมลึกลับน่าค้นหา
หรือผู้หญิงก็ได้ที่อยากไป แบบแดน
feel แบบว่าลึกลับน่าค้นหาอุ้ยทำไมผู้ชายคนนี้หล่อจัง
สายปาร์ตี้สายปาร์ตี้
รีบฉีดก่อนครับ
เลย อยากรู้จังเลยว่าเขาเป็นยังไงนะ
นี่ฉีดแล้วนี่
เขาไปค้นหาเขาดีไหมนะ
ก็ลองดมดูสิเอาฉีดแล้วนี่
อุ้ย
เป็นรู้สึกไงบ้างครับ
อยากติดต่อจังเลยอ่ะ
อ่า
ต้องติดต่อทางไหนเหรอคะ
ไปครับเดี๋ยวผมพาไป
มันดูลึกลับจังมันอยากน่าค้นหาจังเลย ชอบอะไรเหรอคะ
อ๋อ
ไม่ชอบอะไรอุ้ยอยากรู้ไปหมดเลยอะค่ะ พอได้ดมกลิ่นเนี้ย
คือ ดมอีกได้ไหมครับ
อยากรู้ไปหมดเลยว่าพี่ชอบอะไร พี่จะชอบหนูไหมอะคะ
ว้าว
จริงๆแล้วเราจริงๆแล้วเราเราไม่ต้องบอกก็ได้นะครับว่าชอบไม่ชอบเพราะว่า มันก็
มันก็เห็นอยู่แล้วอะเนาะ
เดี๋ยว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 มันก็อะไรมัน
อะ
อ่า
ก็อะไร
ต่อไปสีแดง
มีคนรู้ติดหมอนกันแล้วนะตอนนี้
สีแดงเอาเป็นแบบว่าสาวหวานน่ารักสดใสขี้อ้อนเหมาะเหมาะกับ
อ่ะสมมติคุณฉีดครับ
ใช
เหมาะกับห่นูที่สุดแล้ว เรื่องอ้อนน่ะ ดูนะ พอฉีดปุ๊บอ้อนเลย
คือ ตั้งแต่ยังไม่ฉีดก็เป็นอยู่แล้วนะครับพอฉีดเข้าไปปุ๊บก็คือคูณสิบนะครับ
ดูนะ สมมติปังเข้าไป โอ้ย
ฮึบ
บอสมือมันมัน
ผมฉีดให้ไหมครับผมก็ตกใจด้วย
มือมันมันน่ะ มือมันมันครีมอะไม่
อ่ะเอาตรงไหนดีตรงนี้
เขาบอกถ้าสีนี้ขี้อ้อนเบสต้องลองอ้อนให้ดูนะ
พี่คะหนูหิวน้ำอ่ะ
ได้ครับกินน้ำอะไรครับ
อยากกินน้ำหยิบน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเอา ก็รบกวนหยิบให้หน่อยได้ไหมฮะ
ป้อนป้อนเลย ป้อนได้ไหมคะ
ได้ครับตอนนี้ เอาอีกไหมครับ
โอเคแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
อีกนิดนึงเดี๋ยวครับ
หนูอยากลอง
อ้อนทะลุจอมาก
พี่คะหนูอยากลองน้ำหอมกินต่อไป
ได้ครับ
แกะให้หนูหน่อยค่ะ
ได้ครับเอาอย่าปิด
หนูขอลองสีเขียวค่ะ
ได้ครับ
หนูอยากได้ความสดชื่นค่ะ
อ่า
นี่เลยครับสีเขียว
อ้อนเลยอ้อนฉีดปุ๊บอ้อน
มอร์ฟินนะครับ
อ่ามามา
อยากลองสีเขียวใช่ไหมครับ
อันเออเออคุณเออคุณชายคะเออสีเขียวนี่ต้องอ้อนไหมคะ
คุณ
หรือต้องเล่นเวแบบเหวี่ยง
อะไรนะคะ
ไม่เป็นไรเราเราไม่สนใจเรื่อง
เล่นเวยังไงดีคะ
เอาอ้อนอ้อนนิดนึงก็ได้ค่ะอ้อนนิด
อ่ะอ้อนนี่
อ้อนแบบ
นึงก็ได้
นะโอเค
สดชื่นอ่ะเมื่อกี้
อ้อนอีกเนาะอ้อนอีก
เอาหน่อย
เมื่อกี้อ้อนแบบน่ารักต่อไปสีเขียวอ้อนแบบ
อันนี้สีเขียวใช่ไหมครับ
อ่าชิมเลยค่ะ
อ่า หนึ่งสองสาม จึ๊บ
พี่คะวันนี้บรรยากาศดีมากเลยอ่ะแอร์เย็นมากหนูชอบที่นี่หนูอยากมาอยู่ที่นี่ได้ไหมหนูอยากมาอยู่บ้านนี้อ่ะบรรยากาศดีสดชื่นไง
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เข้าย้ายก็ได้นะครับ
หนูย้ายเข้ามาได้เลยเหรอคะ
เรา ได้ครับแต่ว่าบ้านพี่ยังไม่มีเตียงเลยนะครับมีแต่มีแต่ฟูกที่นอน
ไม่เป็นไรค่ะหนูอยู่ตรงไหนก็ได้
โอเค
เอ้ย
อ่ะสีม่วงบ้างสีม่วง
สีม่วง
สีม่วง
สีม่วงโรแมนติกหอมละมุนแบบโรแมนติกมา
เอามา
เดี๋ยวจะ
เอามา
ต้องเป็น feel
สอน
มีความแบบ
โรแมนติกด้วยกันนะ
เดี๋ยวพี่จะสอนว่าโรแมนติกมันทำยังไงครับน้อง
สดชื่นนะคะ
ได้ครับผม
เออ
ผมก็อยากโดนสอบเหมือนกันครับ นะ
ตรงไหนอีกล่ะ
ตรงไหนอีกครับตัวนี้ทีนี้
ตรงไหนอะตรงตรงจุดที่ยังไม่โดน
อ่าค่ะแขนแขน
โอเคตรงแขนอันนี้สีม่วงนะครับผม
น้ำหอม